ครับก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่ส่องยามดึกทุกท่านแล้วกันนะครับ FC วันนี้มากัน ในยามดึกนะ FC เอามาแบ่งปันนะครับ เอาราคาเดียวแล้วกันเนาะ FC เอาราคาเดียว เอาองค์เท่าไหร่ดี เอาองค์ละ 1,200 บาทแล้วกันนะ FC นะครับ เอาราคาสุดท้ายแล้วนะครับก็เอามาแบ่งปัน FC นะครับของเก่าของใหม่ นะครับ พระพิฆเนศ ไม่แน่ใจ องค์นี้กิ่งดังนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ เอาราคาเดียว 1,200 บาท เก่านะครับแท้ดูง่าย เนี่ยอุดกิ่งนะครับ เขาเรียกหลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะครับไม่แน่ใจ อันนี้ก็เก่านะอยู่นานแล้วเนี่ย นะครับ ท่านไหนชอบนะวันนี้ก็เอาไวๆนะครับส่องไวๆ เก่านะครับรูปหล่อเก่า เนี่ยหล่อโบราณนะครับ นะได้ศิลปะเดิมนะครับ โลหะเก่านะครับ ต่อมาเต่าหลวงพ่อเงิน เต่าอะไรไม่รู้นะ FC ไม่รู้ว่าเขาหลุดมาจากกุไหนนะครับ ได้ห่วงเดิมนะครับ จุด ไม่รู้จะส่องยังไงนะ FC นะครับ ผมก็ดูเป็นรูปหล่อโบราณ <coughs> ต่อมาเต่าตัวน้อยจริงๆองค์นี้ผมเปิดไว้อยู่ 3,000 กว่าบาทนะ FC วันนี้เอามาหลุดให้ เผื่อท่านใดชื่นชอบ ก็ไม่รู้นะ FC พอดีข้างไอ้หลังหอผมเขาเป็นโรงงานเหล็กนะเหมือนเขายังไม่เลิกงานนะอาจจะมีเสียงรบกวน องค์นี้ท่านใดชื่นชอบนะครับเต่าเรือนหลวงพ่อเงิน นะครับสภาพ ใช้เดิมๆแท้ดูง่าย อีกหนึ่งตัว นะครับโอ้วันนี้มีเต่า3ตัวเลยนะ อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ พิมพ์ใกล้ๆกัน ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ FC วันนี้ก็ได้มาแบ่งปันนะครับได้มาแบ่งปัน องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะพิมพ์นี้นานๆจะได้เอามาทีนะครับ นะเนื้อโลหะ เดิมๆนะครับ พิมพ์ A นะครับพิมพ์ A ปกติพิมพ์นี้ก็เปิดไว้ 2,000 กว่านะครับ เอา 1,200 พอ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับ เนื้อโลหะเก่า ต่อมาวัดห้วยเขนนะครับ พิมพ์ใหญ่ หล่อล้ำบึกนะครับ เนื้อหาเดิมๆนะ สภาพจับเดิมๆ เอาไม่แพงนะครับ FC คลิปนี้เอา 1,200 บาท ต่อมาองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์ มีนิ้วมือนะครับ พิมพ์มือรอง ให้เฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะครับเนี่ย FC 1,200 บาท ถูกใจชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะมีช่อให้เห็นนะครับองค์นี้ ช่อสวยด้วยนะกลมดิกเลย ต่อมาสังกัจจายนะโอ้โหอันนี้โปรโมชั่นให้สุดๆเลยนะ เผื่อท่านใดพลาดองค์สวยๆนะองค์นี้ก็สวยนะสภาพแบบว่าช้ำหน่อยนะครับ พระแท้สภาพใช้นะครับ ใช้งานจริงๆนะสวยคมชัดลึกนะครับ 1,200 บาท ส่องไวๆพอ <laughs> หมดคลิปนี้ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับ ต่อมาพิมพ์นี้เหมือนเขาล้อมาจากพิมพ์ไม้แกะนะ FC แต่นี้เขาเป็นรูปหล่อนะครับ น่าจะเป็นไม่รู้ว่าท้ายน้ำหรือเปล่าหรือบางคานก็ไม่รู้นะ ไม่ค่อยได้เจอนะครับ 1,200 บาทวันนี้ราคาย่อมเยาเลยแบ่งปัน ราคาหลังคอนเหมือนกันวันนั้นไม่รู้ว่าเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ วันนี้อ่ะลดให้ 1,200 ค่าวันนี้ FC ถ้าเอาไป FC ไปล้างเองก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคราบอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าคราบผุคราบเก่าหรืออะไรนะ ระฆังหลังขอน ต่อมาพระเนื้อดินนะครับ พระซุ้มก่อ ได้ เดิมๆนะครับสวยคมนะครับ 1,200 บาท พระซุ้มก่อนะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายพิมพ์ขี้ตานะองค์นี้ผมก็ ลงไปเมื่อคลิป ล่าสุดนะ FC อ่ะคลิปนี้ แหมพระเขานะพิมพ์น่าจะแพงนะ FC วันนี้เอา1,200พอถ้าคลิปนี้ไม่ปิด1,200ผมไม่เอามาลงละ <laughs> ไหน FC เบื่อแล้วนะครับองค์นี้ท่านใดชื่นชอบนะครับโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ